เด็กไทยณบัดนี้
ผมอยากได้โอกาส ผมอยากเป็นแชมป์โลก โปรดสนับสนุนผมด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ ดาวรุ่งนักมวยไทยนะครับเทซี่มาคารอสนักมวยจากฟิลิปปินส์อดีตแชมป์โลกนะครับแล้วก็ดาวรุ่งบอกว่าอยากจะเป็นแชมป์โลกเหลือเกินดูกันว่าดาวรุ่งนี่ขนาดไหนนะครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นมาแล้วกรรมการผู้ชี้ขาดคือพันโทธีระนวังวรานะครับ
ครับก็เป็นเด็กจังหวัดอุตรดิตถ์ฮะบ้านเดียวกับท่านชัยภักดิ์สิริวัฒน์นะฮะขณะจบนู่นนะฮะคุณสมิงขาวเทคนิคอุตรดิตถ์อ๋อเริ่มแล้วต้องจับตาหน่อยนะฮะเป็นมวยซ้ายกับมวยขวาแล้วหนักด้วยกันทั้งคู่นะครับเป็นนักมวยที่แปลกนะท่านผู้ชมที่เคารพเป็นรองแชมเปี้ยนโลกถึง4สถาบันและปัจจุบันนี้เป็นรองแชมเปี้ยนโลก WBA เบอร์1นะฮะแล้วก็ WBC เบอร์3ครับแล้วก็อีก2องค์กรก็คือ IBF แล้วก็ OPBF นะฮะและเป็นแชมป์ภาคตะวันออกไกลอีกรุ่นเป็นนักมวยคนเดียวของประเทศไทยที่ตั้งแต่โบราณมีมาเลยก็ได้นะฮะเป็นคนเดียวฮะเป็นรองแชมเปี้ยนโลกเยอะ
เรียกว่า แต่ว่ายังไม่ได้แชมป์โลกนะครับ
ยังครับ
วันนี้มาเจอกับเทซี่มาคารอสอดีตแชมป์โลกนะครับรายนี้ประเภทแรดล้วนๆนะครับเทซี่มาคารอสนี่เคยมาต่อกรกับเมืองชัยกิติเกษมของเราแล้วนะครับแล้วก็เสียแชมป์โลกไป
จะ ครับเราตอนนั้นนึกว่ามีปัญหาแล้วครับเพราะว่าเราต้องเอาเมืองชัยไปป้องกันที่ประเทศฟิลิปปินส์แต่อันตรายนะฮะนักมวยตัวนี้อายุก็ 23 ปีเท่านั้นเองฮะเป็นคุณจูนซาเลียนพามาเองมิสเตอร์นะฮะแต่ดูฮะวันนี้ดาวรุ่งนะฮะหลังจากที่มาพัฒนาฝีมืออยู่ที่ค่ายสอเพลินจิตมีเทรนเนอร์นะฮะโอ้โหต่อยหนักนะฮะ ดูเด็กคนนี้คุณสมิงขาว
โดน
ได้มาด้วยโชคช่วยหรือเปล่าอันดับ1อันดับ2นะฮะเป็นรองแชมป์โลก4สถาบันท่านพี่น้องชาวไทยที่เคารพฮะลองจับตาเด็กคนนี้ดูดีๆนะครับผมคิดว่าผมเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องร่วมสร้างพร้อมทั้งคุณชูเจริญระวีอารามวงศ์ฮะแล้วขณะนี้ได้รับความอุปการะจากคุณเสถียรสุดนะฮะซ้อมอยู่ที่ค่ายสอพลจิตนุ่นนะฮะคุณ อาจารย์บัญชาฮะต้องช่วยกันด้วยนะครับดูเด็กคนนี้เพราะว่าเตซี่มาคารอสนี่
เป็นศึกสำคัญของดาวรุ่งชูวัฒนะในวันนี้เลยทีเดียวนะครับหมัดขวาหน้าของ
มา
ดาวรุ่งชูวัฒนะนั้นจะออกที่ใบหน้าของเทซี่มาคารอสแดงกล่ำไปหมดแล้วครับคุณสมิงขาวตอนนี้
ครับ
ตอนนี้
หมัดขวา
แม่แต่ละหมัดบวกกันนี่มีสิทธิ์ตีลังกานะครับ
ดาวรุ่งเอาแรงนะครับเอาแรงๆเทซี่มาคารอสก็แรงด้วยนะครับคือ
แรงด้วยฮะยกหนึ่งเท่านั้นเองครับ
แรงมาแรงไปเลยนะครับแรงมาแรงไปเลย
ครับต่อยกันอย่างนี้ไม่แน่ว่าจะครบยกหรือไม่เพราะปกติแล้วเทซี่นี่ก็ไม่ค่อยโดนน็อกนะฮะ
เทซี่มาคารอสนี่ประวัตินี่แฟนมวยในเมืองไทยรู้จักกันดีแล้วนะครับประเภทแรกเรียกพี่มาตลอด
แหมดูการชก
ดาวรุ่งยิง 1-2 ลำตัวอีก
มวยระดับโลก ยับโอ้โหดูโอ้โห
โดนซ้ายเข้าปลายคางแล้วนะครับ
ฮะ
เทซี่โดนซ้ายอีกหมัดหนึ่งทำท่าก้นเตี้ยนะครับเทซี่มาคารอสทำท่าก้นเตี้ย ดาวรุ่งไม่ปล่อยนาทีทองแล้วพยายามเน้นอีก
ดูเผินๆจะคล้ายคลึงกับเขาโอ๊บ
โอ้เทซี่ต่อยขวา
มาหมัดขวาหล่นเหมือนกันนะฮะเอา
มาจังหวะบวกนะครับ
ดาวรุ่งเป๋นะครับเป๋เหมือนกัน
มีอาการ
ผลีผลามไม่ได้นะครับ
โอ้โหหมดยกที่หนึ่ง
ยามใจนิดเดียวปลายนะครับดาวรุ่งเผลอไผลนะครับทำท่า กะว่าจะน็อกนี่แหละครับโดนขวาหมัดนี้ก้นต่ำก้นเตี้ยเข้ามุมปัดเลยนะครับ
<laughs> ครับ รุกเพลินไปนะฮะ
มาดูยกที่สอง
แม่รูปร่างคล้ายคลึงกันทีเดียวนะฮะมวย
ดาวรุ่งนะครับนักมวยไทยเทซี่มาเขาโอ้โหโดนหมัดขวากระแทกกันไปสองสามหมัด
ครับ แม่ต้องส่งเสียงเชียร์กันไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะครับคุณสมิงขาวคู่นี้ครับ
ดาวรุ่งในประเภท fighter นะครับไม่ใช่เป็นมวยบ็อกเซอร์ประเภทแรกเหมือนกันเทซี่ชอบเหมือนกัน เทซี่บอกว่ารอชกอย่างนี้มาต่อยขวาโดนหน้าดาวรุ่งรุ่งฮุกซ้ายตัดลำตัวอีกเทซี่หันมาล้วงล่าง
ต่อยอันตรายเหมือนกันครับ
เทซี่ต่อยขวาโดนหน้าดาวรุ่ง มาขวากับซ้ายนะครับ ดาวรุ่งนี่เปิดหน้าเปิดตาไม่ได้นะครับอาจารย์บัญชาครับ
ฮะ
ครับ จังหวะที่ดาวรุ่งหมัดซ้ายตกเนี่ยหมัดขวาของเทซี่มาคารอสจับที่ใบหน้าของดาวรุ่งทุกทีเลยนะครับ
ครับแม่นยำนะฮะแล้วเป้าหมายนี่แน่นอน
หมัดซ้ายของดาวรุ่งจับก็ที่ลำตัวของเทซี่มาคารอสก็หยุดไปเหมือนกันนะครับคุณสมิงขาว
ไปอัปเปอร์คัตมากไม่ได้อาจารย์ฮะอัปเปอร์คัตแล้วมีบวกขวาของเทซี่มาคารอสนี่อันตรายนะฮะเราโหวซ้ายนะครับอันนี้ต้องจับตากันดูดีๆแล้วครับผมคิดว่ามวยวันนี้ต่อยกันอย่างนี้แล้วผมคิดว่า3คู่นี้อาจจะใช้เวลาไม่ถึง2ชั่วโมงลูกนี้โอ้โหตัดกันแต่ละที
เทซี่พยายามเล่นลำตัวเล่นถังนะครับ
ฮะ
ดาวรุ่งหมายจะน็อกเหมือนกันแต่ว่าผลีผลามไม่ได้นะครับเทซี่คอยบวกอย่างเดียวเทซี่ต่อยขวาตัดลำตัวอีกมาออกมาตะละหมัดดีน่ากลัวเหลือเกินนะครับคุณสุขใจ
ครับโอ้โห สมบูรณ์แบบนะฮะอดีตแชมเปี้ยนโลกของ IBF ฮะมาเสียแชมเปี้ยนโลกให้กับเมืองชัยกิติเกษมของเราแล้วดาวรุ่งวันนี้ฮะจะต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วครับเป็นรองแชมป์โลกถึง4สถาบันแล้วต่อยอย่างนี้ก็ต้องวัดดวงกันแล้วฮะ มัน
เทซี่ไม่กลัวเลยนะครับพยายามแลกเป็นแลก
ครับ
โอ้โหต่อยขวาโดนหน้าเต็มๆนะครับดาวรุ่งต้อง
โอ้
ระมัดระวังเป็นพิเศษแล้วนะครับไม่ใช่ว่า เข้าลำตัวอีก
เหลือเกินแล้วเอาแล้วครับ
โอ้โหมวยคู่นี้ แลกกันเหลือเกินนะครับ
ไม่ทราบว่าจะเป็นหมู่หรือเป็นจ่านะครับตอนนี้ ดูเอาซ้ายกับขวาบวกกันคุณสมิงขาว
โอ้โห ผมว่ามวยอย่างนี้นะครับไม่ต้องเรียกว่าขนาดไม่ได้ชิงแชมป์โลกนะครับยังต่อยกันปัดไปปัดมาเลยนะครับ
เอา ครับ ครับ เป็นนักมวยที่อันตราย อย่างนี้ประเภทเดียวกันฮะ
ดาวรุ่งยิงซ้ายตัดลำตัวอีก
เอาละ
โอ้โหเทซี่มาคารอสนี่เฉยๆเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าโดนมาหนักกว่านี้แล้วดาวรุ่งยิงซ้าย 1-2 ลำตัวอีกเทซี่ต่อยขวาฮุกซ้ายตัดลำตัว ดาวรุ่งชกใกล้ๆนะครับเรียนให้ทราบไปแล้วว่าเป็นมวยประเภท fighter ดาวรุ่งฮุกซ้าย
ยกที่2เมื่อสักครู่นี้ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้องนิดหน่อยตอนนี้มายกที่3ครับคุณสมิงขาวครับ
ดาวรุ่งกับเทซี่มาคารอสนะครับแหมคู่นี้ชกกัน2ยกนี่เริ่มจะอิ่มแล้วนะครับแต่ยังไม่เต็มถังคุณธงชัย
<laughs> พอไซส์อย่างนี้นะฮะบอกแล้วว่าการชกออกหมัดของนักมวยทั้งคู่นี่สมบูรณ์แบบแล้วนะฮะ
โอ้โหหมัดขวา
อีกฝ่ายหนึ่งเป็นแชมเปี้ยนโลกมาแล้วอีกฝ่ายเป็นรองแชมป์โลก4สถาบันแล้วขณะนี้
ดาวรุ่งยิงซ้ายตัดลำตัวมาแต่ละหมัดแรงๆเทซี่ต่อยขวามาอีกหมัดนึง ดาวรุ่งขยับเข้าไปอีก มาแต่ขวาของเทซี่นี่คอยป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนคอยโต้ตลอดดาวรุ่งแยบขวาเข้าหน้าเทซี่ต่อยโดน 1-2 ของดาวรุ่งต่อยหนึ่งเทซี่ต่อย 1-2 ลำตัวดาวรุ่งแยบขวาไว้ มาต่อยกันมาเหลือเกินนะครับ
โอ้โห ตัดกันท่านผู้ชม
เทซี่หันมาเล่นลำตัวอีกคุณทรงชัย
แรงเหลือเกินนะฮะถ้าได้ยินเสียงในเวทีแล้วปุบปับปุบปับดัง โอ้ต่อยหน้ากันแรงกัน ดูตัดกันแต่ละทีฮะคุณสมิงขาว
เทซี่มาคารอสนี่เฉยนะครับโดนลำตัวอีกหมัดนึงโดนหมัดนี้รู้สึกว่าจะ
ฮะ เรามั่งแล้วครับแม่โดนมาเยอะ
เทซี่ฮุกซ้ายตัดลำตัวอีก ดาวรุ่งต่อยซ้ายเข้ามา
แต่ละหมัด
ดาวรุ่งไม่ถอยเหมือนกันนะครับพยายามโต้ เทซี่ต่อยหนึ่งหมาเทซี่นี่ทั้งขวาล่างซ้ายบนนะครับต่อยถูกหลักไปหมด
ครับ
รุ่งแยบขวามา2หมัด
โอ้โหเราต้องออกอย่างนี้ฮะคุณสมิงขาวฮะ
โอ้โห
ไปบวกด้วยไม่ดีนะฮะ
โดนซ้ายไปหมัดแล้วนะครับทาง
มีอาการเหมือนกันครับ
มาทำท่าเป๋ไปนิดเดียวสติคืนแล้วนะครับ
หลวมไปไม่ได้คุณสมิงขาวหลวมไปแล้วมีสิทธิ์โดนขวาหงายเก๋งมันเหมือนกันนะ
ครับ เพราะเทซี่นี่เรียนให้ทราบไปแล้วว่าประเภทแรดเรียกพี่เหมือนกัน รุ่งต่อยซ้ายโดนหน้าอีก
แม่
เทซี่ เข้าหน้าอีกรุ่งต่อยซ้ายเข้าหน้า รุ่งฮุกขวาเข้าหน้า รุ่งต่อยซ้ายเข้าหน้าอีกต่อยซ้ายลำตัวเทซี่มาเดนต่อยขวาลำตัว มาชุดใหญ่นะครับ
แตกแล้วเลือดท่วมหน้าหมดแล้ว
รุ่งต่อยซ้ายเข้าได้อีก โอ้โหหน้าตาเละไปแล้วนะครับโดนฮุกขวาอีกหมัดนึง
โอ้โอ้ ดาวรุ่ง ขวาซ้ายตกไม่ได้นะขวาอันตรายเอา
โอ้ย เทซี่นี่
ผลัดกันฮึดขึ้นมาแล้ว
โอ้กรรมการพันโทธีระเรียกแพทย์ก่อนนะครับ หน้าผากของเทซี่มาคาร์ลอสแตกนะครับ
โอ้โห
ชกกันเหลือเกินคู่นี้
ต่อย ฮะ
เรียกว่าอิ่มเลยนะครับแค่ยกที่3นี่อิ่มแล้ว
ลานโลกดนตรีตรงนี้อาถรรพ์จริงๆนะฮะนักมวยที่มาชกกัน
ชกได้หรือเปล่านะชกได้นะครับแพทย์บอกว่าชกต่อไปได้ โอ้โหเละไปแล้วนะครับเทซี่มาคาร์ลอสนี่เละไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าน้ำหนักมาตลาหมัดนี่ ชนด้วยนะครับศีรษะก็ชนด้วยเทซี่พยายามลุ้นมานะครับ
ดูตัดกันนะฮะท่านผู้ชมฮะมวยระดับอย่างนี้แล้วตัดกันแต่ละทีภายในได้บุบบับบุบบับไปหมดนะฮะเรามาดูยกที่4ครับ
มา ยกที่4นะครับดาวรุ่ง ปักที่นางเกงว่า M100 นะครับ M150 รุ่งต่อยซ้ายโดนหน้าของเทซี่อีก มาเทซี่มาคาร์ลอสนี่โดนจังๆหลายหมัดนี่ยิ่งโดนยิ่งบุกนะครับ เรียนให้ทราบไปแล้วว่ายิ่งโดนยิ่งแข็งเทซี่พยายามเดินไล่มาอีก
พันโทธีระนวังวราฮะต่อยใต้เข็มขัดนะครับ
ห้ามวันนี้ละเอียดวันนี้ห้ามวันนี้ละเอียดนะครับ
<laughs> ครับ ดูรูปร่างเหมือนกัน แล้วหัวใจนักมวยฟิลิปปินส์คนนี้นี่นะฮะมีดีกรีเป็นถึงอดีต แชมเปี้ยนโลก
ดาวรุ่งมาพอเทซี่นี่โดนดาวรุ่งตามเลยนะครับ เทซี่ต่อยขวาตัดลำตัวอีก มุดเลยนะครับตอนนี้ เทซี่เรียนให้ทราบไปแล้วว่ารายนี้ถ้าไม่เป็นลมหรือว่าไม่สลบนะครับยังไงก็ถึงดีกาเหมือนกัน ดาวรุ่งต่อยซ้ายเข้าหน้าอีกดาวรุ่งต่อยซ้ายโดนหน้า
มา
ดาวรุ่งต่อยซ้ายเข้าหน้า
มีอาการนะ เราก็หนักเขาก็หนักนะฮะซ้ายก็หนักขวาก็หนักนะฮะแล้วดู
ชิงกันนะครับ มวยซ้ายกับขวาชิง 1-2 โดนหน้าของเทซี่ มาเทซี่นี่ยังทนทาน เทซี่ต่อยขวาโต้มา
นี่นะหมัดนี้ฮะคุณสมิงขาวหมัดนี้ที่เขาบอกลักษณะคล้ายคลึงกับเขาทรายกาแล็กซี่
ครับ
มีอัปเปอร์คัตซ้ายเข้าลำตัวนี่นะฮะแต่ยังไม่ได้มียิงตรงเท่านั้นนะฮะพอก้าวได้ดีๆอีกนิดเดียวนะฮะโครงสร้างดี
เทซี่พยายามโต้เหมือนกันดาวรุ่งมีหมัดขวาเบอร์ยิงซ้ายตัดลำตัว เทซี่โดนลำตัวจังๆนี่ทำท่าจุกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเก็บอาการไม่ยอมออกอาการง่ายๆ
โอ้โห
เทซี่พยายามฮุกซ้ายตัดลำตัวอีก
ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าฮะคุณสมิงขาวปลอดภัยไว้ก่อนเพราะว่าทางเราอัปเปอร์คัตเนี่ยเทซี่บวกขวามาเรามีสิทธิ์ตีลังกาเหมือนกันแล้วอย่างนี้ต่อยยืดเยื้อไปแล้วเราดีฮะ
โอ้โหดาวรุ่งต่อยซ้ายตัดลำตัวอีกเทซี่หันมายิง 1-2 ลำตัวต่อยขวาโดนฮุกขวาโต้อีกเลือดเริ่มไหลนะครับ
โอ้ สวยฮะ
โดน
โอ
มาหมัด้ขวากระแทกไว้ด้วย
สืบตรงฮะตรงชัดโอ้โห ขาดหล่นกันโอ้โหยับ
เลือดไหลมาเป็นทางเลือดไหลมาเป็นทางแล้วนะครับตอนนี้ทางเทซี่ดาวรุ่งพยายามเน้นนะครับพยายามเลือกเป้า
หนักนะฮะ
เทซี่ต่อยขวายังเพราะมายิงแหมหมัดขวาอันตรายเหมือนกันนะครับเทซี่
<laughs>
ดาวรุ่งนี่หลบไม่พ้นไม่ได้นะครับ เพราะไม่เก็บทางไม่ได้เหมือนกัน เทซี่พยายามบุกเข้าไปอีก ดาวรุ่งวันนี้
สไตล์คล้ายคลึงกันนะฮะ
ชกได้เยี่ยมยอดนะครับดาวรุ่งต่อยซ้ายโดนหน้าของเทซี่ รุ่งยิงสองเข้าหน้าเทซี่ชักงงนะครับโดนซ้ายหมัดนี้รุ่งยิง1-2เข้าไปอีก เทซี่พยายามโต้มาเทซี่ต่อยขวาลำตัวรุ่งต่อยซ้ายเข้าหน้า เทซี่นี่ทนหมด ยกที่5มาผ่านมา4ยกนะครับ ในศึก M100 พิชิตโลกวันนี้ ดาวรุ่งนี่ปังเกว่า M100 นะครับ M150 เหมือนกับเทซี่มาคารอสเหมือนกัน ดาวรุ่งพยายามหันมาเล่นลำตัวอีก
โอ้โหคุณสมิงขาว
มาดาวรุ่งนี่ยิงตะละหมัดแรงๆทั้งนั้น
แน่นๆเลยนะฮะ
ดาวรุ่งต่อย1-2เข้าไปอีก ดาวรุ่งต่อยซ้ายลำตัว เทซี่โดนลำตัวเข้าไปจังๆไปหลายหมัดแล้วนะครับ ยังเฉย มารายนี้เรียนให้ทราบไปแล้วว่าไม่ยอมออกอาการง่ายๆนะครับ ประกาศนียบัตรของเทซี่มาคารอสนี่แฟนมวยในเมืองไทยรู้จักกันดี
เดี๋ยว เสียเอกลักษณ์นักชกฟิลิปปินส์หมดนะครับอดีตแชมเปี้ยนโลกเหมือนกันดูกล้องตัวบนของเรา
เดินตลอดเดินตลอดนะครับ
นะ
ลูกต่อยหนึ่งโดนโอ้โหเทซี่ลูกนี้
<laughs>
ต่อยตัดคุมกำเนิดนะครับ เทซี่พยายามเข้าอีกมาดาวรุ่งวันนี้ไม่ประมาทนะครับ ประมาทไม่ได้เลยทีเดียวเปิดคางก็ไม่ได้เทซี่นี่หมัดขวานี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับคอยลุ้นคอยโต้ ดาวรุ่งต่อยซ้ายเข้าในอีกมาเทซี่เฉยโดนซ้ายอีกหมัดหนึ่ง ทำท่าหยุดนะครับ
หยุดไหมโอ้
แต่ไม่หยุดจริงนะครับเป็นฝ่ายเดินอีก เทซี่ต่อยขวาโต้อีกหมัดหนึ่ง รุ่งยับขวาไว้เทซี่ตามมาหมัดขวาแต่ละหมัดนี่รุ่งต่อย1-2ลำตัว
หนักต่อหนักแล้วก็ทนต่อทนด้วยนะครับคุณสมิงขาวแล้วไม่ทราบจะทำยังไงหนักก็หนักด้วยกันทนก็ทนด้วยกันฉะนั้นบางทีแฟนมวยทางบ้านก็บอกว่าเอ๊ะทำไมต่อยหนักแล้วทำไมไม่ลงก็อีกฝ่ายทน
นึกว่าดาวรุ่งหมัดไม่หนักนะครับที่แท้เทซี่มาคารอสนี่ทนทายาทเลยเรียกว่าแรดเรียกพี่มาตลอดนะครับที่ชกในเมืองไทย
ครับ มวย ครับ
เลือดไหลเป็นทางแล้วพยายามตัดลำตัวดาวรุ่ง
โอ้
มีหมัดจังหวะ2 ค่อยโดน 1-2ลำตัวมาเทซี่โดนลำตัวเข้าไปทำท่าอ่อนนะครับ
นะฮะ สวยโอ้โห นะ นาทีทองตาม
ดาว รุ่งตามแล้ว
มีอาการ
เน้นแล้วเน้นแล้วเล่นลำตัว
เห็นแล้ว มีอาการ
เล่นลำตัว ยิงลำตัว
ครับ
เทซี่โดนลำตัวอ่อนไปพักหนึ่ง รุ่งต่อยซ้ายเข้าอีก
โอ้โห
เทซี่ทำท่าจะ อยู่นะครับยังไม่อยู่ กรรมการพันโทธีระเรียกแพทย์มาดูใหม่นะครับ เลือดออกมาเป็นทางที่หน้าผากของทางเทซี่มาคารอสนะครับที่หน้าผากของเทซี่มาคารอสยกนี้ยก5
แพทย์ดีเด่นของสนามมวยลุมพินีนะฮะ
แพทย์ บอกว่ายังชกต่อไปได้นะครับไม่อันตรายเท่าไหร่ เป็นแค่ครึ่งทางเท่านั้น ดาวรุ่งเดินย้ำอีก ดาวรุ่งต่อย 1-2 ลำตัวอีก เทซี่พยายามขยับเข้ามาออกหมัดไม่ทันนะครับโดนลำตัวเข้าไปอีกเทซี่หันมาแลกเหมือนกันโดนฮุกขวาของดาวรุ่ง เทซี่พยายามบุกเข้ามาโดนฮุกขวาอีกหมัดหนึ่ง รุ่งแยบขวากันไว้รุ่งยิงซ้ายตรงเข้าหน้ามาหมัดนี้เต็มหน้ายิงซ้ายลำตัวอีก ต่อย 1-2
แรงๆทุกหมัด
พยายามเน้นเลือกเป้าต่อยซ้ายเข้าหน้าหมดยกที่5
กันไป5ยกนะครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านก็คงจะเห็นฝีมือและการพัฒนาของดาวรุ่งชูวัฒนะว่า พัฒนาขึ้นอย่างผิดหูผิดตาเลยทีเดียวนะครับ
มาดูยกที่6นะครับ วันนี้ทางบุญเลี้ยงก็มานะครับเตรียมจะมามอบสร้อยให้ด้วยนะครับบุญเลี้ยงจากดาราคาเฟ่และวิลล่านะครับเตรียมมาแล้วโอ้โหโดนซ้ายอีกบัตรหนึ่งแล้วก็คุณสมยศนะครับจากพระราม 9คาเฟ่ตลกนี่มากมายนะครับแต่ละคืนนี่มากมายเลยมีคุณสมยศนะครับเป็นผู้บริหารงานอยู่
ครับก็ต้องขอขอบคุณเหล่าดาราฮะนำโดยคุณโกวิทวัฒนกุลก็มาเชียร์สามารถพยัคฆ์อรุณกันเต็ม แล้วท่านผู้ชมที่เคารพฮะมาอย่างที่อาจารย์บัญชาท่านอาจารย์บัญชาอ่อนวิมลท่านบอกดาวรุ่งพัฒนาขึ้นนะฮะต้องอยู่ที่สายตาของท่านผู้ชมแล้วครับเพราะว่าจากการชกของดาวรุ่งไฟนี้แล้ว ยังต้องศึกษาอีกดูบวกกัน
ตอนนี้เทซี่มาคารอสนี่ มาโดนจังๆยกที่5นี่ทำท่าจะแย่นะครับตอนนี้มาอีกแล้วมีก๊อก2มาอีกแล้วเทซี่มาคารอส ดาวรุ่งต้องเน้นนะครับ ประมาทไม่ได้พลิกผามก็ไม่ได้นะครับน้ำหนักหมัดของเทซี่นี่ เลือดเริ่มไหลมาอีกแล้วนะครับที่หน้าผากของเทซี่มาคารอส
ของเราถ้าไม่สมบูรณ์จริงๆนะฮะถ้าไม่ได้อาศัยการฟิตซ้อมที่สมบูรณ์ที่ค่ายส.เพลินจิตแล้วผมคิดว่าวันนี้โดนอย่างนี้ก็ประสบปัญหาแน่นะครับ แฟนฮือใหญ่เพราะไฟดับไปที่นี่ชั่วครู่
เอาละครับตอนนี้
ครับ
กระแสไฟก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
โอ้โหเห็นเลือดนะฮะสองฝ่ายฮะอาจารย์บัญชาครับไม่ทราบว่าดาวรุ่งของเราแตกด้วยหรือเปล่าครับ
มาคง
ไม่แตกนะครับ
เลือดทั้งสองฝ่ายท่วมกันไปหมดโอ้โหโอ้โห
เทซี่โดนลำตัวอีก
จุกฮะยิงตรงเข้าไปลูกนี้
โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับคุณสมิงขาว
ทะลวงหัวใจเลย
ต่อยซ้ายลำตัว
โดนไม่ไหวแล้วครับ
เดินต่อยซ้ายลำตัวอีก
โอ้ โอ
เทซี่มาคารอสทำท่าจะจุกนะครับ
้
ซ้ายที่ใบหน้า
โดนซ้ายเข้าหน้าอีก
ฮะ
รุ่งต่อยซ้ายเข้าหน้า รุ่งดันอีกต่อยซ้ายเข้าหน้า มาเทซี่มาคลอสทนเหลือเกินนะครับรุ่งฮุกขวาตัดลำตัวอีก
โอ้โหดูแกโต้มาดูแกโต้โอ้โหดูมวย
มีโต้อีก ยังเถียง เทซี่มาคลอสยังเถียงนะครับ
เอาเราโดนมั่งเราโดนมั่งคุณสมิงครับเอาดู
เทซี่ต่อยขวาลำตัวอีก
อัพเหมอ
มาเทซี่มาแล้วนะครับมาก๊อกสอง
โอ้โหเลือด
มาโดนลำตัวทำท่าอื้อๆไปนะครับแต่ว่า
โอ้โหลูกนี้สวยฮะสองแรงบวกอัปเปอร์คัตเข้าไปสวย
ต่อยซ้ายเข้าหน้า
โอ้โห
รุ่งเดินบี้เข้าไปอีก
ดูเสียงเชียร์จากแฟนมวยททบ 5โอ้ทางบ้านครับ
มา ดูมวยคู่นี้ดูมวยคู่นี้แล้วอิ่มเลยนะครับรุ่งต่อยซ้ายลำตัวเทซี่โดนลำตัวเข้าไปโดนเข้าหน้าอีก รุ่งต่อยซ้ายเข้าหน้า โอ้โหโดนตะละหมัดจังๆทั้งนั้นนะครับโอ้โหตัวโก่งตัวงอไปแล้ว โอ้โห เทซี่โดนซ้ายอีกหมัดหนึ่งรุ่งต่อยซ้ายเข้าหน้ารุ่งต่อยซ้ายเข้าหน้าอีก เทซี่โดนตัวโก่งตัวงอโดนหน้าก็ทำท่าจะไปนะครับมาแต่ฮุกซ้ายน่ากลัว
อย่าเผลอนะคุณสมิงขาว
เผลอไม่ได้นะครับ
อัปเปอร์คัตขวาของเทซี่นี่สามารถที่
รุ่งต่อยซ้ายเข้าอีก รุ่งต่อยซ้ายตัดลำตัวต่อยขวาลำตัวต่อยซ้ายเข้าหน้า
ลงไหมลงแล้ว ทำโอ้โหดูแกตัด
รุ่งบุกเข้าไปอีก
อัพ
ต่อยซ้ายลำตัวอีก
แม่
ต่อยซ้ายลำตัวครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้โห
ครับ ในยกที่ 6 ที่ผ่านมานะครับคุณสมิงขาวครับตามความคิดเห็นของผมนะ ถ้าหากว่าผมเป็นกรรมการหรือเป็นกรรมการชาวต่างชาติเนี่ยผมว่ากรรมการชาวต่างชาติเนี่ยคงจะยุติการชกไปแล้วเพราะว่าดูสภาพของเทซี่มาคาลอสแล้ว ตอบโต้ได้น้อยมากเลยนะ
เรียกว่าเชียนไปเชียนอยู่อยู่แล้วนะครับมาดูยกที่7นะครับคุณทรงชัยครับ
ครับเราต้องให้โอกาสอย่างที่อาจารย์บัญชาได้เรียนท่านผู้ชมฮะพอมองได้แต่พูดมากไม่ได้แล้วฮะต้องดูข้างบนนะคุณสมิงขาว เชิญฮะคุณสมิงขาวครับ
ดาวรุ่ง ตอนนี้ต้นยกนะครับ คอยป้องกันไว้ก่อนเทซี่นี่เรียนให้ทราบแล้วว่ามีทั้ง้ก๊อก2ก๊อก3ทำท่าจะแย่ตั้งเขาก๊อก1เทซี่ตามบุกเข้าไปอีก
โอ แม่ นักมวยทั้งคู่นี่ตัดลำตัวนี่ต้องชมเชยเลยฮะยอดเยี่ยมทั้งคู่เพราะเทซี่นี่เป็นแชมเปี้ยนโลกที่ผมประทับใจตรงหมัดอัปเปอร์คัตซ้ายและขวาตัดลำตัวเนี่ยเขาทำได้ดีนะดาวรุ่งของเราก็ถนัดลูกนี้พอดีและเป็นมวยสไตล์ที่คล้ายคลึงกันฉะนั้นแม่นักมวยอย่างนี้เวลาออกลำตัวแล้วน่ารักเหลือเกินนะฮะ
ครับดาวรุ่งต่อยซ้ายเข้าหน้าโอ้โหเทซี่โดนตะละหมัดเต็มๆเลยครับ
ทั้งคู่
ดาวรุ่งต่อยซ้ายเข้าอีก เทซี่ยังเฉย ดาวรุ่งยับเทซี่ต่อยหนึ่งเทซี่ต่อยขวาเข้ามาเทซี่กะบวกเหมือนกันนะครับ พยายามตัดลำโดนฮุกขวาตัดลำตัวอีก เทซี่นี่ต่อยหน้ายังเฉยๆแต่โดนลำตัวทำท่าออกอาการดาวรุ่งต่อยซ้ายเข้ากะ เข้าคางแล้วนะครับ ดาวรุ่งไล่มาอีกเทซี่โดนซ้ายเข้าหน้าดาวรุ่งต่อยซ้ายเข้าหน้าอีก ดาวรุ่งพยายามเน้นเลือกเป้านะครับ เทซี่ฮุกซ้ายมาหมัดหนึ่ง เทซี่ต่อยขวามาแตกด้วยกันนะครับ ดาวรุ่งก็แตกด้วยเทซี่ก็แตกด้วยดาวรุ่งต่อยซ้ายเข้าหน้า ดาวรุ่งต่อยซ้ายลำตัว มาเทซี่นี่ ทนทายาทจริงๆนะครับสู้ด้วยวิญญาณจริงๆอ้าวดาวรุ่งเผลอไผลไม่ได้นะครับเทซี่มาอีกแล้ว
โอ้โห
เทซี่พยายามกวนด้วยหมัดขวาแตกด้วยกันนะครับดาวรุ่งก็แตกด้วย เทซี่แตกมาตั้งแต่ยกที่2ที่3แล้ว แต่ดาวรุ่งมาแตกตอนหลัง รุ่งพยายามต่อยตัดลำตัวอีก เทซี่ฮุกแหมฮุกซ้ายหมัดนี่น่ากลัวเหลือเกิน
โอ้ มา
แรงตลอดนะครับ แต่ดาวรุ่งวันนี้ไม่ยีราเฉยๆ
<laughs>
กรรมการพันโทธีระนะครับ รุ่งแยบขวาโดนหน้าอีกซี่ต่อยขวามาหมัดหนึ่ง เทซี่เลือดไหลต่อยขวามาสองหมัดโดนหน้าดาวรุ่ง รุ่งขยับเข้าไปอีก รุ่งขยับเข้าไปอีกเทซี่พยายามบวกขวานะครับเทซี่ต่อยขวาต่อยสั้นๆต่อยขวาไปอีก
โอ้โหเลือด ไปด้วยกันนะฮะคุณสมิงขาวละเลงเลือด
ทั้งดาวรุ่งทั้งศึกละเลงเลือดวันนี้นะครับไม่
โอ้โห
ศึก M100 พิชิตโลกนะครับละเลงเลือดวันนี้ที่ลานโลกดนตรีเทซี่มาเป็นชุดรุ่งหุกขวาตัดไว้อีกรุ่งแยบขวาเข้าหน้ารุ่งต่อยซ้ายลำตัว
โอ้ไม่ยอมลงฮะ
โอ้โหเทซี่นี่ กรรมการพันโทธีระบอกว่าอย่ากดศีรษะนะครับ โดนฮุกซ้ายไปหมัดหนึ่งดาวรุ่ง มาเทซี่เหวี่ยงขวาหมัดโดนฮุกซ้ายโดนแล้วนะครับ
ครับ ลูกเนี้ยฮะ
หมัดนี้ลงไม่ลงลงไม่ลงลงไม่ลงมาหมดยกที่7
ดึงสอง อัพ
ที่7นั้นเทซี่มาคารอสก็ทำท่าจะแย่เหมือนกันนะครับปลายยกตามภาพช้าเมื่อสักครู่นี้
เริ่มมาแล้วนะครับทางดาวรุ่งในแม่ปลายยกที่7ในเทซี่โดนทำท่าเหมือนไก่ที่โดนตีทำท่าจะง่วงจะวิ่งออกนอกสังเวียนนะครับ เทซี่ฮึดมาอีกแล้วนะครับพยายามเล่นลำตัว ดาวรุ่งหันมาโอ้โหโดนหมัดขวาดาวรุ่งอีก
โอ้โห
มาดาวรุ่งวันนี้เรียกว่าแต่ละหมัดโอ้ออกมายิงซ้ายลำตัวอีกต่อยซ้ายลำตัว เทซี่โดนเข้าไปจังๆโดนหมัดซ้ายเข้าหน้าอีกรุ่งยิงซ้ายเข้าหน้า เทซี่ต่อยขวาโต้มาหมัดหนึ่ง แม่เทซี่ในใจเกิน 200% นะครับ โดนฮุกขวาตัดลำตัวดาวรุ่งยิงซ้ายลำตัวต่อยซ้ายลำตัว เทซี่ดิเรดโดนซ้ายลำตัวอีก รุ่งต่อยฮุกขวาตัดลำตัวต่อยซ้ายลำตัวเต็มๆทั้งนั้นนะครับ ไม่รู้อยู่ได้ยังไงนะครับเทซี่นี่ไม่รู้อยู่ได้ยังไงนะครับอยู่ไม่อยู่
โอ้โห คุณสมิงขาว ยกนี้ไม่น็อกก็น่ากลัวครบ10 ยกนะน็อกได้ไหม
โอ้โห
โอ้ไม่ยอมโอ้โหแตกด้วยกันทั้งคู่
ขนาดนี้ยังไม่ยอมนะครับ ดาวรุ่ง
คุณเอาดูเอาโอ
พยายามเน้นอีกต่อยซ้ายเข้าหน้า
้
โอ้โหเทซี่ไม่รู้ว่ากินเหล็กกินไหลที่ไหนมา หน้าตาเละไปด้วยเลือดแล้วนะครับ
โอ้โห
ดาวรุ่งก็แตกเหมือนกัน เทซี่นี่โอ้โหอยู่เพราะว่าวิญญาณแท้ๆโดนซ้ายลำตัวลงไม่ลงนะครับไม่ลงนะครับ
ทำท่าไม่ดีแล้วโอ้ดู
โอ้โหหัวใจนี่เหลือเกินนะครับ
โอ้ คุณสวัสดิ์
อ้าวมาอีกแล้ว
ขึ้นอีก
โดนโอ้โหลูกนี้
เอา
โอ้โหโดนลำตัวเข้าไปแล้วนะครับ หน้ามืดไปแล้วเทซี่มาคารอส ไหวไม่ไหวนะครับ มองพี่เลี้ยงแล้ว ไม่ไหวเลยนะครับ
โอ้โห
โดนมาเยอะโดนจนกระทั่งอิ่มนะครับโดนจนกระทั่งอิ่มในยกที่8นะครับ
ยืนพิงเชือกไปเลยนะครับยอมแพ้ไปเลยดาวรุ่งชูวัฒนะครับได้รับการชูมือ เป็นนักชกที่ ตอนนี้เรามีภาพช้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมนะครับลูกที่
โอ้โห
เทซี่มาคารอสนั้นถึงกับทรุดลงไปนั่งแล้วลุกขึ้นมายืนก็ไม่ไหวนะครับ
เราน่าภูมิใจนะฮะจากการชกของดาวรุ่งชูวัฒนะวันนี้ดูจากการพัฒนาฝีมือแล้วอาจารย์บัญชามีความเห็นเป็นไงครับ
แชมป์โลกขวัญใจชาวไทยมีน้